สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนคือเก่านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเซลลักพามาเบิ่ง L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP นะครับ เนาะ มาเบิ่ง L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP นะครับตามคำเรียกร้องของลูกค้านะครับผมอ่าเป็นยังไงโปรโมชั่นเป็นยังไงเซลลักนะครับลดไปนะครับผมจัดโปรโมชั่นพิเศษไปนะครับ ตอนนี้จัดแล้วนะครับผมอ่าตอนนี้จัดแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้พร้อมนะครับผมอ่าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมกันได้ หรือว่าโทรหาเซลล์รักได้นะครับเด้อเอาไปเบิ่งคันนี้กันเลยนะครับผมไปเบิ่งคันข้างหลังเซลล์รักเนี่ยไปเลยนะครับ ไป ไปไปเบิ่งคันนี้เลยนะครับผมอ่าสวยๆงามๆสภาพนางฟ้านะครับรถเข้ามายังไม่ได้ล้างนะครับ ยังไม่ทันได้ล้างยังไม่ทันได้ทำความสะอาดยังนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี หกสี่ นะครับ ปี หกสี่ สองพัน ชั่วโมงนะครับผมอ่ารถปี หกสี่ สองพัน ชั่วโมงนะครับ เครื่องไม่มีรอยรื้อไม่มีรอยแกะนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับผม นี่ห้องขัดก็ยังบ่ทันได้กลือบ่ทันได้แกะเลย นะครับอ่าตัวนี้เป็นรถปี หกสี่ สองพันหกร้อย ชั่วโมงนะครับผม ดาวนะครับ ดาวตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับผมตัวนี้ดาวสามหมื่นนะครับ ราคาเงินสดพิเศษพิเศษนะครับ พร้อมใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ห้าแสน เจ็ดหมื่นห้าพันนะครับ เซลล์รักลดให้พิเศษเลยนะครับลดหกหมื่นสำหรับคลิปนี้นะครับ ส่วนลดหกหมื่นนะครับเหลืออยู่ที่ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ พร้อมใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะครับผมดาวสามหมื่น ผ่อนหกปีงวดน้อยเดือนละสองพัน งวดใหญ่แสนสองพันพี่น้องนะครับ ถึกๆงามๆสวยๆนะครับ แต่ว่าคันแม่นลูกค้าจองแล้วก็สิตรวจเช็คสภาพให้เก็บสีเก็บรายละเอียดให้คือเก่านะครับผมอ่าอยากติดตั้งอยากติดท่อนะครับใส่ท่อสูงก็ใส่ได้นะครับ หรือว่าอยากใส่เวียดถ่วงล้อก็ใส่ได้นะครับผมสามารถสอบถามได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ อ่าผ่อนงวดน้อยเดือนละ สองพัน งวดใหญ่ก็อยู่ หนึ่งแสนสองพัน นะครับผม หรือว่าบ่อยากผ่อนเป็นอ่างวดน้อยอยากผ่อนเป็นรวมงวดเลยได้บ่เซลลักนะครับได้คือกันนะครับผมอ่าสอบถามได้นะครับผ่อนหกปีนะครับผม ตัวนี้หรือว่าอยากผ่อนเป็นรายปีละสองครั้ง หรือว่ารายหกเดือนนะครับอ่างวดน้อยเดือนละพันงวดใหญ่กับประมาณห้าหมื่นกว่าบาทนะครับผมสอบถามได้นะครับ หรือว่าอยากผ่อนเป็น รายเดือนเหมือนรถยนต์นะครับผ่อนเป็นรายเดือนธรรมดากะสอบถามได้คือกันนะครับผมหรือว่าอยากให้เซลล์รักรีวิวรถรุ่นใดให้เบิ่งนะครับพุ่น เอ็ม ยู ก็มี เอ็ม หกสิบสอง ก็มีนะครับผมอ่ารถเกียวก็มีเข้ามาคีบก็มี นะครับ อ่าอยากให้รีวิวรถรุ่นใดให้เบิ่งกะคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับผม เนาะสำหรับคลิปนี้เซลล์รักกลับบ้านก่อนนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ซีเกตก็มีตัวนี้สอบถามได้ สอบถามรายละเอียดเบิ่งได้นะครับเด้อเอาเซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเบอร์โทรติดต่อเซลล์รักกับศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดสามแปดหกแปดหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ